ไปดูกันที่ อุดรธานีนะคะมีการจัดประชุมการขับเคลื่อนนโยบาย Smart Farmer และก็ Smart Officer วันนี้นะคะ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายชยพล ทิติศักดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะได้มาเป็นประธานในพิธีนะคะกับการประชุมการขับเคลื่อนนโยบาย Smart Farmer และก็ Smart Officer ให้มีความรู้ความเข้าใจในทิศทางเดียวกันในการดำเนินการตรวจสอบพื้นที่การเกษตรกรรมตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการประกาศให้เป็นพื้นที่เหมาะสมสำหรับพืชปศุสัตว์ประมงและก็พื้นที่ทำการเกษตรกรรมที่อยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีเอกสิทธิ์หรือว่าอยู่ในพื้นที่ป่าซึ่งเป็นการใช้พื้นที่ที่ถูกต้องตามกฎหมายให้เรียบร้อย โดยได้มีโครงการรองรับการพัฒนาภายใต้นโยบายขับเคลื่อนการใช้ประโยชน์ที่ดินด้านเกษตรกรรมซึ่งจังหวัดอุดรธานีก็อยู่ระหว่างนำเสนอขอความเห็นชอบต่อคณะกรรมการขับเคลื่อนการใช้ประโยชน์ที่ดินด้านเกษตรกรรมของจังหวัดอุดรธานีซึ่งก็ได้มีการตรวจสอบพื้นที่เกษตรกรรมด้านพืชทั้งสิ้นสี่ชนิด จำนวน สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ไร่แล้วก็ปลูกในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมจำนวน สามแสนสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ไร่นะคะสำหรับเลี้ยงสุกรจริง หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน ไร่โดยเลี้ยงสุกรในพื้นที่ที่เหมาะสมจำนวน ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ไร่แล้วก็เลี้ยงสุกรในพื้นที่ไม่เหมาะสมจำนวน แปดหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ไร่พื้นส่วนพื้นที่เกษตรกรรมด้านประมงทำจริง หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน ไร่โดยพื้นที่เหมาะสม ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ไร่ซึ่งก็ไม่มีการเพาะปลูกประมงในพื้นที่ที่เหมาะสมค่ะโดยพื้นที่ที่ไม่มีเอกสิทธิ์หรือว่าอยู่ในพื้นที่ป่าตรวจสอบพบว่าถูกนำไปใช้ประโยชน์ภาคเกษตรกรรม ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ไร่นะคะ